คุณทั้งหลายครับ ในบรรดาพระเอตทัคคะที่เป็นสุดยอดของพระพุทธเจ้า พระสารีบุตรเป็นผู้เลิศปัญญา พระโมคคัลลานะเป็นผู้เลิศด้านฤทธิ์ พระศิวลีเป็นผู้เลิศด้าน โชคลาภสักการะ ในบรรดาเหล่านี้ครับ ยังมี พ่อแม่ครูอาจารย์ที่เป็นเลิศด้านธุดงควัตร เรื่องราวเรื่องนั้นคือเรื่องราวของพระมหากัสสปะครับ ซึ่ง พระมหากัสสปะเถระเป็นพระที่มีความสำคัญมาก เรื่องของเรื่องจริงๆเนี่ย วันนี้ต้องเล่าเรื่องอย่างอื่น แต่ว่าคนของผม คือคนของครอบครัวธรรมปัญญาคือคุณลอยอินทวงศ์และเจ้าคุณหญิงอ้วนอินทวงศ์ เดินทางไปถึง บริเวณของมกุฏพันธนะเจดีย์ เจดีย์จุดนี้เป็นเจดีย์ที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในกาลครั้งนั้นครับ พระมหากัสสปะและศิษยานุศิษย์ ได้ธุดงค์อยู่ในป่าระยะไกลมากๆยังไม่อาจกลับมาร่วมในพิธีของ การถวายเพลิงได้ทัน พระอานนท์นั้น ก็เตรียมการที่เมื่อถึงเวลาแล้วก็ต้องได้จุดเพลิง แต่ปรากฏว่าไฟนั้นไม่อาจจุดติดครับ รอเวลารอเวลารอเวลาจนเมื่อพระมหากัสสปะและคณะมาถึงที่รุดเดินทางมา6วัน6คืนโดยไม่พักเลยนะครับเพื่อมาให้ทันที่กุสินารา ครั้นเมื่อพระมหากัสสปะมาถึงจึงได้เป็นประธาน เทวดาจึง น้อมไฟได้จุด ติดขึ้นทันทีครับ เกิดเป็นภาพที่ ทุกคนได้เห็นว่า แม้กายที่ตรัสรู้ของพระบรมศาสดา ก็แสดงภาวะการ คืนสู่ธรรมชาติครับ และพระองค์ จึงสอนให้เราไม่ได้ยึดมั่นถือมั่น ในกายสังขาร ที่เป็นกายเนื้อนี้ แต่ ให้ใช้กายเนื้อนี้เป็นเครื่องต่อธรรม เป็นสังขารของการสร้างธรรมในโอกาสของการสร้างบารมีให้ครบทุกประการนั้น คุณทั้งหลาย วันนี้จึงใคร่ถอดรหัสเรื่องราวของพระมหากัสสปะ เพราะ ท่านเป็นผู้บำเพ็ญบารมีสูงเป็นเลิศเป็นเอตทัคคะด้านธุดงควัตร ผมเชื่อว่าคุณเคยได้ยินชื่อหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น หลวงปู่ฟั่นหลวงปู่ขาวหลวงปู่หลุยหลวงตาพระมหาบัว ล้วนเป็นนามของพระธุดงค์ ที่เป็นเอกอุในยุคสมัยปัจจุบัน ล้วนเป็นพ่อแม่ครูอาจารย์ที่เป็นพระอริยเจ้าทั้งสิ้น แต่บิดาแห่งธุดงควัตรนั้นคือพระมหากัสสปะ เรื่องราวของท่านนี้ มีการถอดรหัสเรียบเรียงตามบุพกรรมที่ปรากฏในพระไตรปิฎกและอรรถกถาครับ คุณทั้งหลาย ในชาตินั้น ที่เป็นชาติสุดท้ายครับ พระมหากัสสปะเกิดเป็นมานพชื่อปิปผลิมานพ อดีตชาตินั้น ให้ย้อนกลับไปเลยพุทธวงศ์อีกครับ เลยพุทธวงศ์แปลว่า ในพุทธวงศ์นี้ มีพุทธเจ้า28พระองค์ย้อนไปถึงองค์พระตัณหังกรเป็นองค์แรก แต่เรื่องราวของอธิฐานบารมีของพระมหากัสสปะเนี่ยมีมาก่อนพุทธวงศ์นี้อีกครับคือนานมากๆ ไกลมากๆครับ โดย ได้ตั้งจิตมาตั้งแต่ระยะไกล ปรากฏว่า องค์ท่านนี้ เกิดมาเมื่อไหร่ ก็เป็นคนสร้างบุญสร้างกุศล โดยธรรมชาติ มีความคิด ที่เป็นธรรมะโดยธรรมชาติ และเกิดมาเป็นคนดีทุกภพทุกชาติด้วยอำนาจบุญ ปรากฏว่า องค์ท่านเคยตั้งจิตอธิษฐานปณิธานไว้ในสมัยพระเมณฑกะสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นการเวลาย้อนไปหลายอสงไขยแสนกัปก่อนกับปัจจุบันนะ ท่านได้พบกับ พระเมณฑกะพุทธเจ้า องค์นี้เป็นพุทธเจ้าก่อนยุคของพระทีปังกรพุทธเจ้าอีกนะครับ ของพระพุทธเจ้าเรานะครับ ตอนสมัยพระทีปังกรพุทธเจ้าเกิดในกัปกัปนั้น พระทีปังกรพุทธเจ้าเป็นองค์ที่4ของกัปกัปนั้นครับ องค์ที่1ชื่อพระตัณหังกรพุทธเจ้า ปรากฏว่า พุทธเจ้าของเราในสมัยนั้นเกิดเป็นสุเมธาดาบสเห็นชาวเมืองเขาทำถนนต้อนรับพุทธเจ้า จึงได้เสียสละ ว่าลงไปช่วยเขาทำถนนปรากฏพุทธเจ้ามาถึงซะก่อนถนนยังไม่เสร็จ ดาบสนี้จึงเห็นว่า พุทธองค์มาโปรดสัตว์โลกอย่าให้พระองค์ได้แปดเปื้อนวรกายเลยจึงได้ทิ้งตัวเองเป็นสะพานให้แล้วก็บอกว่านิมนต์ พระพุทธเจ้าและพระสาวกเดินข้ามข้าพเจ้าเป็นสะพานเข้าไปโปรดสัตว์ในเมืองเถิด แล้วในจิตนั้นก็คิดดังคำอธิษฐาน ไว้ว่า นี่นะสุเมธาดาบส เมื่อเรานอนลงบนแผ่นดิน ได้มีความคิดอย่างนี้ว่าวันนี้เมื่อเราปรารถนาอยู่พึงเผากิเลสเราได้ก็คือตรัสรู้ได้วันนี้แหละ แต่จะมีประโยชน์อะไรกับเราเล่าด้วยการทำให้แจ้งในธรรมในเพศที่ใครก็ไม่รู้จัก เราจะบรรลุพระสัพพัญญุตาญาณเราจะเป็นพุทธเจ้าในโลกพร้อมด้วยเทวโลก จะมีประโยชน์อะไรแก่เราเล่า ด้วยลูกผู้ชายที่แข็งแรงนี้เราจะข้ามฝั่งนั้นไปคนเดียว เราจะบรรลุพระสัพพัญญุตาญาณเราจะทำให้มนุษย์และเทวดาข้ามฝั่งด้วยการกระทำอันยิ่งใหญ่ของเรา ด้วยความเป็นลูกผู้ชายที่มีร่างกายแข็งแรงล่ำสันนี้ เมื่อเราบรรลุแล้ว เราจะพามหาชนข้ามฝั่งมากมาย เราจะตัดกระแสน้ำคือสงสาร เราจะทำลายภพทั้งสามสิ้น เราจะขึ้นสู่ธรรมนาวาจะให้มนุษย์พร้อมเทวดาข้ามฝั่ง นี่แหละครับ จิตอธิษฐานของท่าน ปรากฏว่า ใช้เวลาอีก4อสงไขย100,000มหากัปจึงได้มาอุบัติเป็นพระสมณโคดมพุทธเจ้าแต่ว่า พระมหากัสสปะซึ่งเป็นพุทธสาวกเอก รูปหนึ่ง ได้ทำอธิษฐานมาก่อนหน้านั้นอีก โดยทำอธิษฐานใน สมัยที่ ชาตินั้นท่านเกิดเป็นคนจนคุณ จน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  มีรวยอย่างเดียวรวยศรัทธาครับมีศรัทธามาก ปรากฏว่าท่านได้เห็น พระเมณฑกะสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จมาบิณฑบาตในเมืองโอ้โหเห็นความเรืองรอง เห็นการธุดงค์ของพระพุทธเจ้าแล้วงดงามมาก ตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอให้ข้าพเจ้า ได้มีโอกาสเป็นสาวกผู้เป็นเลิศในทางธุดงควัตร13ในศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งในอนาคตการด้วยเถิดสาธุครับตั้งจิตแบบนี้ ปรากฏว่าพระเมณฑกะพุทธสัมมาสัมพุทธเจ้าเดินมาปั๊บแล้วก็พยากรณ์ว่าที่ท่านตั้งจิตอธิษฐานนั้นจักเป็นจริงดังอธิษฐานนั้นทุกประการเอวังโหตุครับ เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสแล้วเป็นจริงเสมอเป็นหนึ่งไม่มีสอง ปรากฏว่า พลังอธิษฐานนั้นน่ะ พาให้ ดวงจิตของมานพผู้นี้ มาเกิดในยุคที่มีพระพุทธเจ้าอุบัติเสมอครับ ดวงจิตนั้นจึงได้มาเกิดในยุคของพระปทุมุตตะพุทธเจ้า ในเวลานั้นเอง คือย้อนกลับไปที่100,000 กัปก่อนยุค พุทธเจ้าปัจจุบัน คราวนี้เกิดเป็นเศรษฐีแล้วคุณเพราะทำบุญมาแล้วไง เกิดเป็นเศรษฐี เกิดอยู่เมืองหงสาวดีฮะ ปรากฏว่าท่านได้มีโอกาสไปฟังธรรมของพระปทุมุตตะพุทธเจ้าแสดงธรรมแก่ มหาชนและได้เห็นภิกษุรูปหนึ่ง ได้รับการยกย่องจากพระศาสดาว่าเธอเป็นเอตทัคคะ ด้านการธุดงค์ เกิดศรัทธาแรงกล้าครับ ท่านจึงได้น้อมถวายทานและมหาทานถวายแด่พระพุทธเจ้าและมหาสงฆ์จึงเป็นสังฆทานด้วย เป็นมหาสังฆทานต่อเนื่องกัน7 วัน 7 คืนครับ วันสุดท้าย เศรษฐีเวเทหะเศรษฐีนี่จึงไปกราบแทบบาทพระศาสดา แล้วก็บอกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระพุทธเจ้า ได้น้อมถวายซึ่งผ้าไตรจีวรและเครื่องไทยธรรมอันดีแล้ว ขอกราบทูลอธิษฐานว่า ข้าพระองค์ไม่จำนงถึงสมบัติอื่นๆใดๆ ขอเพียงนิพพานสมบัติ และขอให้ข้าพระองค์ ได้เป็นผู้เลิศกว่าพระสาวกทั้งหลายในด้านสมาทานธุดงควัตร ในศาสนาของพระเจ้าในอนาคตด้วยเถิด สาธุ พระปทุมุตตะก็มีพยากรณ์มาเลยว่าเธอจักได้สมความสำเร็จปรารถนานี้ในกาลข้างหน้าในยุคของพระพุทธเจ้าชื่อโคดมครับ ทำนายมาเลยฮะ ปรากฏ ผลบุญนั้น ก็พาท่านมาเกิดอีก มาเกิดในยุคของพระพุทธเจ้า ในภัทรกัปแล้วคราวนี้ใกล้เข้ามาละ องค์ที่3ฮะ มาเกิดในสมัยของพระกัสสปะพุทธเจ้าคือก่อนองค์พระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ปรากฏว่า ท่านได้เกิดคู่กันกับคู่บารมีท่าน ท่านมีนางแก้วคู่บารมีด้วยซึ่งมาเกิดเป็นนางภัททกาปีลานีในชาติปัจจุบัน คือสองคนนี้มาเกิดก็คือสวยหล่อเลย ในยุคของพระเจ้าโคดม สวยหล่อพ่อแม่สองฝ่ายปรารถนาให้แต่งงานกัน สองคนนั้นก็แต่งให้ไม่เสียใจแต่แต่งแล้วเนี่ยขอประพฤติพรหมจรรย์ให้เป็นคู่ชีวิตแต่ไม่ต้องเป็นคู่ที่แบบเป็นคู่สามีภรรยาปกติ ต่างพากันสร้างความดีอะไรอย่างเงี้ย ต่างคนต่างถือบวชและเมื่อเจอพระเจ้าก็ได้บวชเป็นภิกษุกับภิกษุณีทั้งคู่บรรลุพระอรหันต์ทั้งคู่ครับ นี่คือคู่บารมีครับ ปรากฏว่า ในชาติที่ทำบุญกับพระกัสสปะนั้น ท่านและภรรยาของท่านชาตินั้นนะ ร่วมกันนะ สร้างอัคคิยะเจดีย์ฮะคำว่าอัคคิยะเจดีย์แปลว่าเจดีย์อันมีค่ามาก ท่านได้สร้างเจดีย์งามสูงถึง100ศอก เพื่อ บูชาพระบรมสารีริกธาตุของ พระพุทธเจ้ากัสสปะ นี่เองครับคุณนี่คือคำตอบว่าที่หลวงพ่อคูณพูดเรื่องของการสร้าง วัตถุสร้าง สถานต่างๆมันก็คือคติธรรมที่ว่าสิ่งที่สร้างนั้นเป็นประโยชน์ต่อองค์รวมแค่ไหน การสร้างเจดีย์อันประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใดๆก็ตาม เป็นการประกาศความดีพระองค์ท่านเนาะว่าคนที่ทำความดีมากถึงพ้น ทุกข์ไปแล้วเนี่ย กระดูกทั้งหลายก็กลายเป็นผลึกแก้วเป็นเม็ดข้าวสารเป็นเมล็ดงาอันสุกใสสว่าง สีงาช้างก็ว่า งดงามด้วยสันฐานอันอัศจรรย์แตกต่างจากกระดูกของปุถุชนคนธรรมดา ทั้งหลายทั้งปวงเราจึงศรัทธาด้วยการกราบเคารพสักการะแต่ หาใช่เพื่อความศักดิ์สิทธิ์เพียงอย่างเดียวไม่ศักดิ์สิทธิ์นั้นศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วแต่เราจะประจักษ์แจ้งในใจเสมอว่าพุทธเจ้าประกอบความดีอะไรบ้างจึงได้ทรงเป็นพุทธเจ้าอย่างนั้น จึงมีพระบรมสารีริกธาตุบริสุทธิ์อย่างนั้นนี่คือหลักใหญ่ใจความครับ เมื่อเรารู้แล้วเราจึงเพียรทำตามที่พระองค์ทำด้วยให้พระองค์เป็นผู้นำทางเรานั่นเองความหมายคือเช่นนั้น คุณทั้งหลาย ปรากฏว่าท่านกับ ภรรยาท่านชาตินั้น และมาเกิดเป็นภรรยาชาติสุดท้ายด้วยร่วมกันสร้างเจดีย์สูง100 ศอกเพื่อบูชาพระบรมสารีริกธาตุของ พระพุทธเจ้ากัสสปะผมถามคุณเดี๋ยวนี้เลยนะ คุณกับคู่ชีวิตคุณอะ เคยได้ร่วมสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ แก่พระศาสนาหรือชาติหรือพระมหากษัตริย์อย่างใดอย่างหนึ่งหรือไม่ ได้เคยร่วมสร้างสิ่งเป็นสาธารณประโยชน์ กับโลกมนุษย์นี้หรือไม่ ที่ผมถามไม่มีอะไรนะเพราะผมจะได้อนุโมทนาว่า ดูซิ เกิดมาเป็นคู่บุญคู่บารมีกันจริงๆข้าพเจ้าทั้งหลายขออนุโมทนาในบุญนั้นสาธุครับ คุณทั้งหลาย ปรากฏว่า ด้วยบุพกรรมนั่นเองครับท่านจึงเวียนว่ายตายเกิดในสวรรค์ และ ลงมาเป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ถึง30ชาติและบุพกรรมทั้งหลายจึงนำส่งให้ชาติสุดท้ายมาเกิดเป็นปิปผลิมานพ ทรัพย์สมบัติบริบูรณ์รูปสมบัติบริบูรณ์บุญสมบัติบริบูรณ์ ออกบวชจึงบรรลุเป็นพระอรหันต์ ด้วยคุณสมบัติพิเศษได้รับการยกย่องเป็นเอตทัคคะ ด้านธุดงควัตร ได้รับการเป็นผู้ยกย่องให้มีธรรม เทียบเคียงเสมอใกล้เคียงกับพระพุทธเจ้าเป็นอย่างยิ่งจึงได้เป็นประธานในการสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่หนึ่ง ที่ถ้ำสัตบรรณคูหา คุณทั้งหลาย เวลาเราเรียนรู้พุทธประวัติอย่างนี้จึงได้เห็นแล้วว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ชาติเดียวนี่หว่าที่ทำ ไม่ใช่เดี๋ยวนี้จะได้ผลบางคนแบบทำความดีนิดๆหน่อยๆแป๊บๆไม่เห็นได้อะไรเลย ไอ้ที่ทำไม่ดีไว้มันอาจจะมีกำลังมากกว่าไม่รู้กี่ภพกี่ชาตินี่คุณแต่ยังไงก็ตามนะหักลบกบหนี้ everything สุดท้ายคุณเกิดมาณเวลาเนี้ยคุณยังมีชีวิต อยู่ด้วยตัวคุณเองเนาะ ใช้ลมหายใจของตัวคุณเองไม่ต้องใช้เครื่องช่วยเนาะ เลือดในกายไหลเวียนด้วยตัวคุณเองวันนี้ผมอ่าน ข่าวแล้วก็มีความรู้สึกว่า เป็นข่าวเด็กเด็ก6 ขวบนะ ครูส้มบอกว่าน้องประสบอุบัติเหตุโดนรถใช่ไหม โดนรถชนใช่ไหม แล้วก็เสียชีวิต พ่อกับแม่ไม่ลังเลครับ บริจาคดวงตาของน้องไปต่อให้ดวงตาเด็กคนอื่นน่ะ นี่แหละคุณ แต่วันนี้พวกคุณทุกคนนะยังใช้ดวงตาของตัวเองใช้อวัยวะของคุณเองใช้ทุกสิ่งของคุณเอง มันก็ควรจะเป็นไปเพื่อการสร้างประโยชน์เนาะ สร้างประโยชน์ต่อตนสร้างประโยชน์ต่อโลกกว้างสร้างประโยชน์ต่อชาติสร้างประโยชน์ต่อศาสนาสร้างประโยชน์ต่อพระมหากษัตริย์นี่คือ3สถาบันหลักของชาตินี้ค้ำจุนชาตินี้ให้อยู่คงมีประโยชน์ เป็น เอกราชเป็นรัฐอธิปไตยราชอาณาจักรอันเราภูมิใจ นี่แหละคือบุญกุศลคุณต่ายแซ่บเวอร์บอกว่าเคยได้ร่วมกันเป็นประธาน ทอดกฐินสาธุเนี่ยงดงามไหม แล้ว ตัวกฐินเนี่ย ผ้ากฐินนี่มีบริวารนักตัวผ้านั้นเป็นประธานเพียง1ผืนหรือ3ผืนแต่บริวารกฐินนั้นเปลี่ยนเป็นวิหารเป็นลานเจดีย์เป็นหอสวดมนต์เป็นกุฏิเป็นถนนหนทางเป็นความสว่างเป็นเมรุเผาศพเป็นโรงพยาบาลเป็นห้องน้ำ เป็นอะไรก็ได้ เพราะบริวารนั้นคือปัจจัยครับ คุณทั้งหลาย เรื่องราวที่เราเล่าขานกันมาในแต่ละวัน มันจึงเป็นแรงบันดาลใจที่นำส่งให้เราได้รู้ว่า หากแม้นเราทั้งหลาย จะสร้างบุญกุศล มีวงบุญญาเขตให้คุณทำมากมายที่ปรากฏอยู่ในชีวิต และที่สำคัญที่สุดก็คือ เรานั้น มีชีวิตที่ ดีงาม ผมยืนยันจากคำพูดที่ มีเทวดาเคยเปิดใจกับหลวงปู่มั่นภูริทัตโตครับ ครั้งหนึ่ง มีเทวดามาเยี่ยมหลวงปู่มั่น เพื่อมาฟังเทศน์ประจำวันครับหัวหน้าเทวดาพูดกับหลวงปู่มั่นว่า ท่านมาพักอยู่ที่นี่ พวกเราเทวดาเย็นกายเย็นใจเหลือเกิน เทวดาทั้งหลายมีความสุขมาก ผิดปกติ เพราะกระแสเมตตาธรรมที่ท่านอาจารย์แผ่ มันครอบฟ้า มันครอบดิน มันครอบจักรวาล กระแสเมตตาธรรมของท่านอาจารย์เป็นกระแสที่บอกไม่ถูกและมันอัศจรรย์เหลือเกิน ไม่มีอะไรเสมอเหมือน หัวหน้าเทวดาพูดต่อครับ ดังนั้น องค์ท่านจะอยู่ที่ไหน พวกเราเทวดาเราจะทราบกันจากกระแสธรรมที่แผ่จากองค์ท่านไปทุกทิศทุกทาง แม้ยามท่านแสดงธรรมแก่พระแก่เณรแก่ประชาชน กระแสเสียงของท่านก็กระเพื่อนไปทั้งเบื้องบนเบื้องล่างไม่มีขอบเขต ใครอยู่ที่ไหนก็ได้ยินหมด ตอนนี้ จะขออาราธนาคำสำคัญ เพราะหลวงปู่มั่นก็ย้อนถามเทวดาว่า ที่ท่านเทวดาพูดมานี้ มนุษย์เขาไม่เห็นได้ยินเสียงเรา ถ้าเราจะเทศดังสะเทือนไกลอย่างนั้นคำตอบจากหัวหน้าเทวดาสุดยอดมาก ท่านทั้งหลาย เทวดาตอบว่าก็มนุษย์เขาจะรู้เรื่องอะไร ก็เขาจะสนใจอะไรกับศีลกับธรรม เมื่อตาหูจมูกลิ้นกายใจของเขาเอาไปใช้ก่อบาปก่อกรรม ขนนรกมาทับถมตลอดเวลา ง่ายๆเลย ให้ฟังธรรมะใช่ป่ะ ให้สนทนาธรรมว่าไม่เอา แต่ถ้าอยากรู้เรื่องข่าวสารดาราเอา อยากรู้เรื่องทนายเอาเนี่ยหลักการเลยคุณ นับตั้งแต่วันที่มนุษย์เกิดและตาย เขาไม่เคยสนใจกับศีลกับธรรมให้สมควรแก่ภูมิของตน มีน้อยและน้อยเต็มที คนที่จะสนใจเอาหูตาจมูกลิ้นกายใจของตนไปสร้างประโยชน์ในศีลในธรรม ชีวิตมนุษย์เขาหารู้ไหมว่ามันเล็กนิดเดียว ถ้าเทียบกันแล้ว มนุษย์นั้นตายคนละกี่สิบกี่ร้อยครั้ง เทวดาเราหนึ่งองค์ยังอยู่เลย ไม่ต้องพูดถึงชั้นพรหมที่มีอายุยืนเป็นกัป มนุษย์ทั้งหลายจึงประมาทมาก ที่ไม่ประมาทมีน้อยมาก มนุษย์ที่เป็นผู้รักษาศาสนา ก็มีน้อยเหลือเกิน มนุษย์ทั่วไปจึงไม่รู้จักศีลไม่รู้จักธรรม มนุษย์คนใดชั่วยิ่งทำชั่วหนักขึ้นไปเรื่อยๆ เขาจึงพอใจแค่ลมหายใจและการมีชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์ของเขา ไม่รู้ว่าเมื่อสิ้นลมหายใจลงไป เขาจะจมกับกระแสชั่วที่ตัวก่อทันที พระคุณเจ้าครับ เวลามนุษย์ตาย เขานิมนต์พระมาสาธยายธรรมกุศลธรรมมาให้คนตายฟัง เขาจะเอาอะไรมาฟังสำหรับคนชั่วขนาดนั้น ตายวินาทีแรกกรรมชั่วก็มัดดวงวิญญาณแล้วเขาไม่รู้กันหรอก ตั้งแต่กำลังจะสิ้นลมหายใจเขาไม่มีโอกาสมาฟังกุศลธรรมมาอีกแล้วดวงจิตของเขาลงไปสู่แดนล่างแล้ว เพราะตอนมีชีวิตอยู่ไม่เคยสนใจอยากฟังเทศน์ฟังธรรมตายแล้วจะมาสนใจอะไร มนุษย์ที่ยังเป็นอยู่เท่านั้นแหละ แค่เมื่อสนใจจึงได้ฟัง เมื่อใส่ใจจึงได้ฟัง และเมื่อฟังแล้วจึงต้องนำไปพิจารณา ท่านทั้งหลาย เทวดาเป็นผู้มีตาทิพย์หูทิพย์แลเห็นได้ไกลฟังเสียงได้ไกล รู้เรื่องดีเรื่องชั่วของมนุษย์ยิ่งกว่ามนุษย์รู้ตัวเองซะอีกมันปิดกันไม่มิดหรอก ดังนั้น ท่านก็มีพลังขนาดนี้ทำไมท่านไม่เตือนมนุษย์เล่าหลวงปู่มั่นถามครับหัวหน้าเทวดาตอบเลยครับ ตั้งแต่ผมเป็นเทวดามายังไม่เห็นมนุษย์สักกี่ราย จะเกิดเป็นมนุษย์สมภูมิที่เป็นมนุษย์อย่างที่พระคุณเจ้าเป็น พระคุณเจ้าย่อมทราบดีว่าในโลกมีสัตว์ต่างๆหลายชนิดหลายต่อหลายจำพวก บางพวกอยู่ภพหยาบบางพวกอยู่ภพละเอียด การที่มนุษย์ทั้งหลายจะมายอมรับว่ามีเทวดาอยู่จริงอยู่ในโลกอันละเอียดเป็นทิพย์ สัตว์อะไรในโลกกี่หมื่นกี่แสนล้านอย่างจะมีจริงตามนั้นได้ มนุษย์ไม่ได้เคยเห็นทุกชนิด แค่สัตว์ทั้งหลายทั่วไปในโลกมนุษย์มนุษย์ยังรู้จักไม่ครบเขาจะมาสนใจอะไรกับเทวดาเหล่าท่าน มนุษย์ มีแต่กล่าวตู่ให้ผีให้วิญญาณ เขาไม่สนใจการเตือนทำดีจากเทวดาหรอกท่าน แต่เทวดา จะรู้และเห็นการกระทำของมนุษย์ทุกผู้ตลอดเวลา แต่มนุษย์ไม่อาจจะรู้เรื่องของเทวดาได้เลย จะให้เทวดาที่ไหนไปสอนมนุษย์ ด้วยวิธีไหนกล้าวกับผมเป็นเทวดามาก็จนใจครับ จึงได้แค่ปล่อยตามกรรมใครกรรมคนนั้น เช่นนั้นเองเพราะแม้แต่ตัวผมเป็นเทวดา ตัวผมก็ยังมีกรรมต้องเสวยอยู่ครับ ยังไม่สิ้นกรรม หลวงปู่มั่นจึงถามว่าแล้วจะสิ้นกรรมเมื่อไหร่ก็เมื่อไปนิพพานล่ะครับหลวงปู่โอ้ เทวดาก็รู้จักนิพพานหรือ จึงพูดได้ว่าหมดกรรมแล้วไปนิพพาน หัวหน้าเทวดาตอบเลยครับทำไมจะไม่รู้เราท่าน ก็เมื่อพระพุทธเจ้าพระองค์ใดลงมาสอนสัตว์โลก สอนให้พ้นทุกข์ไปนิพพานทั้งสิ้น ไม่เคยสอนให้จมอยู่กับกองทุกข์เลยแต่สัตว์โลกไม่สนใจพระนิพพานจึงเนิ่นช้า จึงไม่มีใครอยากไปนิพพานกันหรอก คำว่านิพพาน เกิดเป็นเทวดาจะจำติดใจได้เสมอเพราะพระพุทธเจ้าทุกพระองค์สอนไว้ครับ แต่พวกเกล้ากับผม ก็ยังนับว่ามีกรรมหนามาก จึงไม่พ้นจาก ภพของเทวดาไปนิพพาน ยังต้องวนว่ายวนเวียนเกิดอยู่ อย่างนี้นะ นี่พระที่พูดกับเทวดารู้เรื่องนี้มีเยอะไหม มีอยู่เหมือนกันท่านแต่ไม่เยอะมาก ล้วนเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแบบพระคุณเจ้า อยู่ในป่าในเขานี่แหละ แล้วฆราวาสล่ะคนธรรมดามีไหม มีสิคุณท่าน แต่น้อยมาก ต้องเป็นผู้ใคร่ธรรมจนจิต ในการปฏิบัติผ่องใสจึงรู้ได้เพราะกายเทวดานั้น ถ้าอยู่ด้วยกันเป็นกายหยาบมองเห็นกันแต่สำหรับมนุษย์นั้นเป็นกายละเอียดเป็นกายทิพย์มนุษย์ใดจะรู้ได้ต้องมีใจเป็นทิพย์ใจนั้นต้องมองเห็นความใสสว่างจึงเห็นเทวดาได้อย่างไม่ยากเย็นนัก หลวงปู่มั่นจึงถามคำถามสำคัญครับ แล้วที่ว่าเทวดาไม่อยากอยู่ใกล้มนุษย์เพราะเหม็นสาบคาวมนุษย์เนี่ยมันจริงไหม ทำไมท่านมาหาอาตมาทุกวันไม่คาวมั้งเหรอ หัวหน้าเทวดาตอบทันทีครับ มนุษย์ที่มีศีลมีธรรม เป็นมนุษย์ที่ควรแก่การยกย่องครับ มนุษย์เช่นนี้เกิดมาที่ไหนย่อมเป็นที่หอมหวนชวนเคารพชวนบูชาเป็นอย่างยิ่ง เมื่อเราได้เห็นมนุษย์ผู้มีธรรมอย่างนั้น เราจึงไม่เบื่อเลยที่จะได้เข้าไปกราบไปไหว้ไปฟังธรรม แต่มนุษย์ที่เหม็นที่คาวนั้นคือมนุษย์ทั่วไปที่ ไม่มีศีลไม่มีธรรม รังเกียจศีลรังเกียจธรรมไม่สนใจศีลไม่สนใจธรรมมนุษย์ประเภทที่เป็นอย่างนั้นเหม็นคาวจริงๆครับ ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าเทวดาทั้งหลายไม่เคยตั้งข้อรังเกียจมนุษย์ แต่จิตของเทวดาเป็นภูมิที่มาด้วยศีลด้วยธรรม จึงได้ตามเชื่อมโยงกับผู้มีศีลมีธรรมท่านทั้งหลายครับจิตของท่านณเวลานี้สว่างไสวแล้วผมจะพาท่านตั้งจิตอธิษฐานครับ คำอธิษฐานนี้ปรากฏอยู่ใน จิตอธิษฐาน เทพพรหมอำนวยผลนะครับ อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะสวดมนต์ไปด้วยกันพร้อมกันแล้วก็ใช้คำอธิษฐานด้วย พร้อมนะโอเค จะเที่ยงคืนแล้วคนก็ยังไม่ถอยนะ Everything perfect คุณส้มบอกว่าให้รายงานตัวว่าพร้อมสวดมนต์นะฮะ บางคนก็เปิดผมค้างไว้ ก็ไม่เป็นไรก็ยังดีที่เปิดกันอยู่ ช่วงนี้ inbox ได้เยอะมากคือว่าหนูไปอยู่ที่ไหนมาเนี่ยไม่เคยได้ยินอาจารย์ เล่าเรื่องธรรมะเลยหนูก็อยู่ที่บ้านหนูนั่นแหละแต่เวลานั้นบุญมันยังไม่สัมพันธ์ที่รัก ตอนนี้บุญสัมพันธ์แล้วที่เหลือก็แล้วแต่ครับว่าจะเป็นอย่างไรทุกอย่าง มีเหตุและปัจจัยของมันเสมอครับ